น่ะ สวัสดีค่ะ พบกับช่องป้านางค่ะ ทีมหลังบ้าน อ้าว บักหมู โวยวาย ช่วงบ่ายค่ะ
เออ นั่นน่ะรถปูนมาแล้ว เออ
มาแล้วค่ะ ให้ภาพบรรยายไปเลย FC บอกป้านางว่า ให้ภาพบรรยายเลยป้านาง ให้ภาพบรรยายเลยค่ะ <laughs> ให้ภาพบรรยายเลย เราจะมาถ่ายยูทูบเบอร์ ยูทูบเบอร์คนนี้ขยันมากนะคะ
ขยันที่ไหนวันนี้ มาถ่าย
ยูทูบเบอร์คนนี้เพิ่นขยันมาก
ไม่ขยันหรอกค่ะ วันนี้ชวนมาถ่าย มาเร็วแฮงปูนค่ะ ว่าแต่ปูนเด็กน้อย เร็ว
คันเดิมเจ้าเดิมใช่ไหม เทคานทับหลังนะคะ
แค่นี้น้ำมันสเตย์
อ๋อ เทสเตย์ก่อน เทสเตย์ เทสเตย์กันล้ม ยิ้มเปื่อยๆ ใช่ไหมคะ ใช่ไหมคะก่อน
สั่งข้าวปุ้นให้คนมากิน
ไปค่ะ บุญรอด บุญรอดโดนโด
อ๋อ
โดหึงลูก โอ้ย ตายตายบุญรอดลูกชายข่อย บักโดหึง
นั่นนะ
เออ
ตีอุดเลยนะโดนไปไหนเนี่ย
หึงดีดีเพิ่นได้กันแล้วเด้ บุญรอด
ติดแป้งนู่นในทุ่งนาแต่เช้า
บุญรอด บุญรอด
ติดแป้ง แต่ไม่เป็นไรบอก FC ไปแล้ว กินยาคุมไปเม็ด
ไม่ทันหรอก มันกินกันตั้งแต่วันไหนแล้ว มัน <laughs> ไปแอบกินกันตั้งแต่วันไหนแล้ว ไม่ทันหรอก บุญรอดเลยซวยเลย บุญรอดซวยเลย อย่าไปเขาไปไก่เมียเขานะ ดีดีบ่แม่นผู้สาวแล้วเด้นะ จักหน่อยกับ มาหน่อยเปื้อนถีบ แต่โคบโคบ ก็จะมาเท ตรงที่ หลุมที่ขุดนะคะสเตย์ ที่เพิ่นว่านะคะ กันล้มกันกำแพงล้มนะคะ มันก็เฮ็ดให้เราได้ความรู้หลายอย่างนะคะว่า บ่แม่นสิเอาอิฐมาตั้งก่อๆๆๆ สมพอมันพังเนาะค่ะ อ๋อ จริงๆต้องทำขนาดนี้ต้องมาตรฐานขนาดนี้นะคะ ต้องมาตรฐานขนาดนี้กำแพงจะไม่ล้มมิน่าอันบางอันก็เป็นเอนๆเอียงๆเห็นเยอะแยะค่ะ กำแพงรอบรั้ว หลายๆหม้องนะคะ รอบๆที่ที่เขาถมหลายๆหม้องหลายๆที่นะคะ ก็จะเอนจะเอียง แล้วก็จะร้าวนะคะ ที่เห็นเยอะแยะนะคะ แสดงว่าแบบนั้นก็คือบ่ได้มาตรฐานนะคะเนาะ ช่างด่วนค่ะ ช่างด่วน งานปูนมาช่างด่วนก็ออกมาคุมงานค่ะ เจ๊จำปีไปงานขาวดำ บ่ได้ยินเสียงแจ้วแจ้วของน้องสาวหล้า เจ๊จำปีค่ะ เพิ่นมาน่ะบ่ทนแต่หัว บ่ทนแต่ม่วนบ่ทนแต่หัว สีสันมาก เวลานางมาจะสีสันมากเลยสนุกค่ะ
โอ้ยเสียบตาเป็นเอาแว่นมาใส่ก็บ่ได้
ป้าวันใส่แว่นกันแดดนะ
ตาไหลหลุด
เป็นหยังคือเป็นจั่งซั้น
ๆไม่ถูกแสง
ป้าวันต้องใส่แว่นกันแดด ก็ทางไกลอะค่ะ ไม่มี บ่มีอู่ค่ะ แต่ละแผนกรถมานี่ฟ้าวแข่งขัน เพราะต้องแข่งกับเวลาค่ะ เพราะว่าปูนนะคะ ต้องให้ทันเวลา จะต้องเข็นมาจั่งซี้นะคะ เข็นมาทางพี้ สาวๆก็ดัดลวด สนุกสนานค่ะ หัวหน้างานเป็นกันเองกับลูกน้อง
พอสองพอ
มันเข้าขังหรอ มันเข้าขัง
แล้วก็สิของหนัก ก็ได้ด้วย ก็ได้ก็คือ มันเจ็บออกมันห่างออกที่สัก
อ๋อ รถเขาได้บ่
มึงยังไปใส่พวกสองคน นี่ไอ้คนเดียวเลย พวกนี้ก็สิมัดร่วมกันไปโรงพยาบาลที่มหาผู้อยู่ ไปสะดวกคนมาไหวแต่มันแพง มึงพออีก
คุมเองเลยค่ะ
โอ้ยว่าจะทำได้ยัง
เทื่อสิเบิดคัน เพราะว่าทางเข้าลำบากค่ะ ก็ใช้เวลาหน่อยนะคะ เดี๋ยวไปดูกันค่ะ แม่ไปใส่ แม่ไปใส่ ก็ทางเข้าลำบากก็เข็นไกลหน่อยค่ะ รถเข้าบ่ได้ค่ะ สำหรับคลิปนี้ส่ำนี้ก่อนค่ะนะ เดี๋ยวป้านางลงคลิปให้เบิ่งใหม่ ขอบคุณ FC ที่เข้ามาใหม่นะคะ <laughs> ขอบคุณ FC ที่ช่วยดูย้อนหลังให้นะคะ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ซอยเบิ่งให้ทีมหลังบ้านนำเด้อค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ เดี๋ยวจะตอบคอมเมนต์นะคะ รออ่านคอมเมนต์ค่ะ สวัสดีค่ะ